สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะครูอาร์ตนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกลับมาทบทวน การแต่งประโยคของลูกๆที่ลูกแต่งมาในเรื่องของประโยค2ส่วนกับประโยค3ส่วนนั้น คุณครูมีเพลงมาฝากนะคะ ในชื่อเพลงที่ว่าเพลงประโยค3ส่วนนี่แหละนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีความเข้าใจในโครงสร้างของประโยคมากขึ้นนะลูกนะ ให้ลูกฟังก่อนนะคะ พร้อมนะคะลูก
ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม
สามส่วนคือกิริยากรรมเอาฟังก่อน
ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วน
ฟังครู ประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วน ยากขึ้นไปอีก เห็นป่ะ ว่า อันนี้มีท่า
อะไรรู้ไหม
เอาต่อไปนะคะจะให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์สำนวนต่อไปนี้นะคะว่ามีลักษณะเป็นประโยค2ส่วนหรือว่าประโยค3ส่วนนะคะประโยคแรกนะคะเราจะเริ่มต้นที่ ไมค์ก่อนนะคะ ไก่ได้พลอยไก่ได้พลอยเป็นประโยคกี่ส่วนคะลูก3ส่วนถูกต้องค่ะเก่งมาก
ไก่ได้พอไปประโยคสามส่วนใช่ไหมคะ
3ค่ะ3ค่ะคุณลูกไก่เป็นประธานได้เป็นกริยาพลอยเป็น กรรมค่ะลูกพลอยเป็นกรรมต่อไปนะคะ ประโยคที่2นะคะต่อไปจะเป็นแคทบ้าง ดอกพิกุลร่วงค่ะดอกพิกุลร่วงเป็นประโยคกี่ส่วนจ๊ะ
สองส่วนค่ะ
เก่งมากเลยสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว2ส่วน สองส่วนหมายความว่าดอกพิกุลเนี่ยเป็นประธานล่วงเป็นกริยาค่ะนะจ๊ะต่อไปจ้าประโยคที่3นะคะลูกประโยคที่3ใครอยากตอบคุณครู ต่อไปอีฟนะคะอีฟน้ำนิ่งไหลลึกค่ะน้ำนิ่งไหลลึกเป็นประโยคกี่ส่วนจ๊ะอีฟ
คนแก้ว สองส่วนค่ะ
สองส่วนถูกต้อง อ้าวประโยค สองส่วนเพราะว่า น้ำนิ่งเป็นประธานใช่ไหมคะไหลลึกเป็นกริยานะคะต่อไปนะคะประโยคที่4นะคะหนูตกถังข้าวสารนะคะหนูตกถังข้าวสารนะคะ9เป็นประโยคกี่ส่วนครับลูก กี่ส่วนครับ3ส่วน9โอ้ my god ถูกต้องค่ะโอ้ย9นะคะประโยค3ส่วนนะคะประกอบไปด้วยหนูเป็นประธานนะคะตกนะคะตกเป็นกริยานะคะถังข้าวสารนะคะเป็นกรรมนะคะเก่งมากสุดยอดค่ะต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะราชรถมาเกยค่ะราชรถมาเกยเป็นประโยคกี่ส่วนนะ โดนัทค่ะ กี่ส่วนลูก
สองส่วน
โดนัทตอบหรือยังเนี่ย
สองส่วน
สองส่วนถูกต้องค่ะ มันถูกต้องถูกมันถูกต้องถูกโอ้ โอ้โอ้โอ้ มันถูกต้องถูกอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชญาภายิ้มใย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 3 วันนี้จะมาร้องเพลงประโยคสามส่วน คุณครูผู้สอน คุณครูหทัยชนกปฏิสนธิ ประโยคสามส่วน มีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรรณชา ตมวงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี วันนี้จะมาร้องเพลง ประโยคสามส่วน ครูผู้สอน คุณครูหทัยชนกปฏิสนธิ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเศรษฐาพิธานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 2 โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี ครูที่ปรึกษา นางสาวอัญชนกปฏิสนธิ วันนี้จะมาร้องเพลงประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมยาเอมไลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี วันนี้จะมาร้องเพลงประโยคสามส่วน ครูผู้ฝึกสอนครูราชนกปฏิสนธิ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฟังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิชาวงศ์ปินตา นักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี วันนี้หนูจะมาร้องเพลง ประโยคสามส่วน คุณครูผู้สอน คุณครูทัชนกอุติสนธิ ประโยคสามส่วนมีประธานกิยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน